วันนี้นะคะครูเอวาก็จะมาปลุกพลังความรวยให้กับคุณทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ครูเอวาสำเร็จตั้งแต่เกิดนะคะ มาตามคำสัญญาที่บอกกับทุกคนเลยนะคะว่าจะมาพาทุกคนนั้นเขาเรียกว่าจับมือเลยนะพาทุกคนนั้นเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณให้มีชะตาขาขึ้นตลอดกาลแต่วันนี้พลังที่ครูเอวาจะแบ่งปันให้กับคุณทุกคนก็คือพลังความรวยค่ะ ใครปรารถนาการสร้างชีวิต ใครปรารถนาดึงดูดเงิน ไลฟ์สดนี้จะเข้ามาทำให้คุณทุกคนนะคะ เป็นมนุษย์สายเสกไปกับครูเอวา สิ่งที่ครูเอวานะคะจะมายกประเด็นสำคัญให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ มันคือการปลุกพลังความรวยในตัวคุณ หลายๆคนนะคะ เราใช้ชีวิตกันในทุกๆวันเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตเต็มศักยภาพในความเป็นมนุษย์ของคุณเลย คุณยังไม่ได้ใช้ศักยภาพในการสร้างชีวิตของคุณอย่างเต็ม 100% เลย บางคนนะคะ ใช้ศักยภาพในการเป็นมนุษย์ของคุณเพียง 10% เท่านั้น การใช้ศักยภาพ คุณอย่ามัวแต่คิดว่ามันคือแรงที่คุณออกนะ บางคนคิดว่าศักยภาพคือแรงงานที่เราทำงานในทุกๆวัน แต่จริงๆแล้วคำว่าศักยภาพไม่ได้ออกมาตามแรงที่คุณทำนะคะ เพราะการที่คุณใช้แรงเยอะๆ แปลว่าคุณกำลังใช้ร่างกายของคุณในการบริหารจัดการ คุณกำลังใช้ร่างกายของคุณนั้นในการลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่วันนี้ครูเอวานะคะ จะมาบอกทุกคนก็คือ พลังภายในตัวคุณ ศักยภาพในการคิด ศักยภาพในการเป็นสายเสกในตัวคุณ คุณใช้จิตจักรวาลกันน้อยมากๆเลย ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่จะแยกระหว่างมนุษย์ธรรมดากับมนุษย์สายเสกคือคนนั้นรู้ถึงศักยภาพในการเสกสร้างเนรมิตชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ครูเอวาจะไม่ได้มาสอนคุณ ให้คุณทำงานหนัก ครูเอวาไม่ได้สอนให้คุณทุกคนนะคะ ออกไปทำงานหนัก ออกไปลำบาก ออกไปอดทน ออกไปใช้แรงงานเยอะๆ อย่าเข้าใจผิดเด็ดขาด แต่วันนี้ครูเอวานะคะ จะมาพาทุกคนนั้นใช้พลังพระเจ้าในตัวคุณ เนรมิตผลลัพธ์ สิ่งสำคัญที่วันนี้นะคะ ครูเอวาจะพาทุกคนทำก็คือ การที่คุณนะคะจะปลุกพลังความรวยในตัวคุณ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ข้อที่1เมื่อกี้ข้อที่0ครูเอวาได้แบ่งปันไปแล้วนะคะว่าการที่คุณนั้นจะใช้ศักยภาพในการเป็นคนในการเป็นมนุษย์ของคุณมันไม่ได้เกี่ยวกับแรงที่คุณออกแต่มันเกี่ยวกับกระบวนการที่คุณนั้นใช้พลังเสกในตัวเองดังนั้นแล้วนะคะสิ่งสำคัญข้อที่1คุณจะต้องรู้เลยการทำงานหนักไม่ได้นำมาซึ่งความรวยค่ะ นี่คือข้อที่1ถ้าคุณต้องการปลุกพลังความรวยในตัวคุณ คุณจะต้องปลดล็อกเรื่องนี้ซะตอนนี้เลยก็คือการที่คุณนั้นทำงานหนัก การทำงานหนักไม่ได้นำมาซึ่งความรวยค่ะ เพราะฉะนั้นและการทำงานหนักคืออะไรการที่วันนี้คุณทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองคุณดูเหมือนยุ่งทั้งวันทั้งคืนแต่ผลลัพธ์ไม่เกิดคุณเป็นคนหนึ่งไหมอะครูเอวาเคยเป็นคนนั้นมาก่อนค่ะคนที่ออกแรงเยอะมากๆเลยทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เช้าจนค่ำตั้งแต่เช้าจนเย็นทำงานเยอะมากแต่ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ไม่เกิดผลลัพธ์ก็คือฉันแค่มีชีวิตอยู่รอดไปวันๆทำไมการทำงานหนักถึงไม่ได้นำมาซึ่งความรวยแต่สิ่งที่ครูจะให้กับทุกคนคือวันนี้ค่ะการที่คุณทำงานหนักมากจนเกินไปการที่คุณนั้น ทำงานเยอะๆจนเกินไปอะสุขภาพคุณเสียคุณไม่ได้ใช้ชีวิตคุณไม่มีความสุขเพราะการที่มีคำว่าหนัก เมื่อใดก็ตามที่งานกับคำว่าหนักมันอยู่รวมกัน มันจะไม่มีทางที่คุณนั้นจะมีความสุขในการทำสิ่งนี้ได้ เพราะไม่มีใครสามารถทำอะไรนานๆได้จนคุณไม่พักผ่อน ทำจนคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณมันแย่ทำจนนอนน้อยทำจนไม่ได้นอน มันไม่ใช่การเสียสละที่ถูกต้องนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้คือเมื่อใดก็ตามที่คุณบอกกับตัวเองว่าฉันต้องเสียสละตัวเองเพื่อทำงานนี้ฉันต้องเสียสละตัวเองเพื่อทำงานให้หนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเพื่อเลี้ยงดูคนนั้นคนนู้นคนนี้เพื่อดูแลคนที่คุณรักเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้คำว่าเสียสละทุกวันในการใช้ชีวิตของคุณคุณต้องรู้สึกสูญเสียตลอดเวลาสูญเสียเวลาส่วนสูญเสียสุขภาพสูญเสียความสุขสูญเสียทุกๆอย่างจริงปะ และคุณก็เอาพลังตรงนั้นมาทำงานของคุณยิ่งคุณทำงานหนักมากแค่ไหนคุณยิ่งเหนื่อยยิ่งคุณทำงานหนักคุณยิ่งหมดพลังยิ่งคุณทำงานหนักสุขภาพคุณไม่ดีความสุขของคุณจะมีไหมคะไม่มีทางมีค่ะและสิ่งสำคัญที่วันนี้ครูจะให้ก็คือความรู้สึกของคุณนั่นเอง ถ้าหากคุณติดตามครูเอวามานะคะ ครูมักจะพูดเรื่องนี้เสมอ ก็คือเรื่องของความรู้สึก ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรก็ตามค่ะ สิ่งที่จะเป็นคำตอบในการดึงดูดทุกสรรพสิ่งในชีวิตของคุณ ก็คือความรู้สึกที่คุณปล่อยออกมาค่ะ การที่คุณทำงานที่คุณไม่ได้รักค่ะ คุณทำมันทุกๆวัน คุณไม่ได้มีความสุข คุณทำมันด้วยความรับผิดชอบ คุณทำงานหนักทำงานจนหัวหมุน แต่ผลลัพธ์ไม่เกิด เพราะคลื่นพลังงานในตัวคุณ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่ครูจะให้ก็คือ สิ่งที่จะช่วยคุณนั้นปลุกพลังความรวยของคุณ มันคือการที่ถ้าหากคุณทำงานหนักจนเกินไป พลังชีวิตของคุณก็จะหายไป ครูอยากให้คุณทุกคนนะคะ ผ่อนคลายกับตัวคุณบ้าง ผ่อนคลายคือใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเร่งรีบมากก็ได้ จงให้ความสุขนำทางชีวิตของคุณ จงเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างนับจากวันนี้ คุณจงทำด้วยจุดเริ่มต้นและจุดประสงค์เดียวคือความสุขที่คุณต้องการที่จะมี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนั้นเริ่มต้นทำทุกอย่างอย่างมีความสุข จงอย่าทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่ต้องรับผิดชอบ เพราะถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องรับผิดชอบทุกอย่าง คุณจะเร่งทำทุกอย่าง จริงไหม คุณจะต้องทำทุกอย่างให้มันดี คุณต้องทำทุกอย่างให้มัน perfect เพราะคุณต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าหากคุณใช้ความสุขนำทาง ฉันทำทุกอย่างด้วยความสุข คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบใครค่ะ แต่วันนี้คุณมีหน้าที่เดียวคือรับผิดชอบความสุขของคุณเอง เพราะการที่วันนี้คุณแบบคิดว่าคุณต้องรับผิดชอบพ่อรับผิดชอบแม่ รับผิดชอบพี่รับผิดชอบน้อง คุณก็จะเอาเวลาของคุณทั้งหมด ไปทำเพื่อเขาเหล่านั้น จนคุณหลงลืมตัวคุณเอง และการที่คุณทำงานหนักทำงานหนักทำงานหนัก ความสุขของคุณก็จะหายไป เมื่อความสุขของคุณหายไป เมื่อความสุขของคุณหายไป ความจนก็จะเข้ามาแทนที่ความรวย เพราะอะไรก็ตามที่คุณทำด้วยความทุกข์คือครูถามเลยว่าใครก็ตามที่ทำงานหนักๆตอนนี้คุณมีความสุขไหมอะและการที่คุณทำงานหัวจนหัวหมุนหัวยุ่งไปหมดเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยจริงไหมคุณแม่งจะต้องเหมือนแบกรับทุกอย่างอะแต่ผลลัพธ์มันไม่ดีเพราะคีย์สำคัญคือตัวคุณไม่มีความสุขการที่วันนี้ค่ะคุณจะทำอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณ คุณจะต้องเริ่มที่จะผ่อนคลายตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นการปลุกพลังความรวยของครูเอวา ข้อที่1คือเลิกคิดซะว่าการทำงานหนักจะทำให้คุณรวยขึ้น แต่จงรู้อย่างแน่ชัดตั้งแต่วันนี้ว่า ทุกอย่างที่คุณทำ คุณทำด้วยความสุขใจ และคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น สิ่งสำคัญคุณจะต้องเริ่มต้นทำเพื่อตัวคุณก่อน คุณถามตัวเองสิคะงานที่คุณทำคุณรักไหม สิ่งที่คุณทำตอนนี้คุณมีความสุขไหม คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบทุกคน คุณจะต้องเริ่มจากความสุขของคุณ คุณจะต้องเริ่มจากการที่คุณนั้นรักในสิ่งที่คุณทำและจงหาเวลาไปผ่อนคลายบ้าง ออกไปดื่มน้ำเย็นๆ ออกไปสูดอากาศเย็นๆ ออกไปกินขนม ออกไป เดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ไม่ใช่ตะบิตะบันทำงานอย่างเดียว เพราะเวลาที่คุณทำทุกอย่างอย่างเคร่งเครียด คุณกำลังสวนทางกับความรวย คุณกำลังสวนทางกับการสร้างชีวิตที่ถูกต้องกับชีวิตของคุณ เพราะคุณอย่าลืมนะคะว่างานที่คุณทำคุณไม่ได้ทำวันนี้แค่วันเดียวจริงไหมบางคนทำงานจนรู้สึกเซ็งกระตาย บางคนทำงานแล้วรู้สึกหมดพลังชีวิต เพราะณขณะที่คุณเดินทางทำงานนั้นอยู่ คุณไม่เคยเติมเต็มความสุขในชีวิตของคุณเลย คุณรีบทำทุกอย่าง คุณอุทิศชีวิต ยิ่งคำว่าอุทิศชีวิต อุทิศชีวิตเพื่อเจ้านาย อุทิศชีวิตเพื่องานงานนี้ ไม่เคยเพลิดเพลิน ไม่เคยหย่อนใจ พลังชีวิตของคุณจะหายไปนะคะ แต่ถ้าหากวันนี้คุณผ่อนคลายกับตัวเองบ้าง คุณไปดื่มน้ำเย็นๆบ้าง ระหว่างทางที่คุณเดิน เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองบ้าง คุณจะมีพลังชีวิตนะ ความสุขของครูเอวานะคะ มันเหมือนกับน้ำมันนะ ตัวเราเปรียบเสมือนกับรถยนต์หนึ่งคัน ความสุขคือน้ำมันนะ ถ้าวันนี้คุณแม่งทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง คุณบอกว่าคุณเนี่ยแบบเสียสละตัวเองเพื่อครอบครัวเลย แล้วแม่งตื่นเช้ามาก็ทำทุกอย่าง ตอนเย็นตอนสายตอนบ่ายเข้านอนแม่งกูสลบเลยอย่างเงี้ย ไม่เคยเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองเลย เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่มีความสุขในชีวิต น้ำมันมันหมด รถจะเคลื่อนตัวได้ไหมคะ ไม่มีทาง ไม่มีทางจริงไหมแต่ถ้าวันนี้ความสุขแม่งคือเชื้อเพลิงที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ คุณจะต้องหมั่นเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง ซึ่งครูเอวานะคะ เคยขยายความเรื่องนี้ให้กับคุณทุกคนเสมอ ว่าความสุขที่คุณจะสร้างไม่จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่ มันอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ กินขนมอยู่กับลูก อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เห็นรอยยิ้มของเขา เติมความสุขระหว่างทาง ถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยคุณเริ่มทำงานหนักแล้ว วางมันลงซะ แล้วไปผ่อนคลาย สิ่งนี้สำคัญนะคะ เพราะเราทุกคนอยู่กับงานตลอดเวลา บางคนขายออนไลน์ บางคนเป็นพนักงานประจำ หาเวลาผ่อนคลายค่ะ เพราะคุณรู้ไหมว่าตอนที่ครูเอวานะคะทำงานหนักมากๆ ครูไม่ได้ร่ำรวย เท่ากับวันนี้ที่ครู ทำงานน้อยมากเลยอะแต่ครูรู้วิธีในการทำงานน้อยทำงานผ่อนแรงแต่มีรายได้สูงเพราะครูรู้ว่าครูต้องเติมเต็มความสุขระหว่างทางอย่างสม่ำเสมอเพราะความสุขมันเนรมิตความรวยค่ะถ้าหากคุณทำอะไรบางอย่างทุกวันคุณไม่มีความสุข แล้วมนุษย์อยู่กับงานตลอดเวลาตื่นเช้ามาก็ทำงานจริงไหมตกเย็นมาก็พักผ่อนแต่คุณอยู่กับงานบางคนอยู่กับงาน16ชั่วโมง8ชั่วโมง ถ้าหากคุณไม่เติมเต็มตัวคุณระหว่างทางคุณจะไปได้ไม่ไกลนะคะและแน่นอนค่ะเวลาที่คุณทำอะไรบางอย่างแบบไม่มีความสุขคุณก็จะทำมันได้ไม่นานและถ้าหากคุณรู้ว่าคุณเริ่มหมดพลังไม่มีความสุขแล้วคุณยังดันทุรังทำสิ่งนั้นต่อไปคุณกำลังฝืนใจตัวคุณอยู่ และถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่จุดนั้นจุดที่คุณกำลังฝืนใจตัวคุณ ครูขอพูดตรงนี้เลยนะคะ คุณไม่มีทางดึงดูดเงินได้ค่ะเพราะเงิน มันเข้ามาเพราะคุณมีคลื่นพลังงานของความสุขแต่คลื่นพลังงานของการอดทนหรือฝืนใจมันไม่ใช่คลื่นพลังงานของการดึงดูดเงินทำไมความสุขจึงทำให้รวยได้ครูจะเฉลยสั้นๆตรงนี้นะคะครูจะเฉลยสั้นๆตรงนี้เพราะความสุขมันคือผลลัพธ์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามความรู้สึกมีความสุขมันคือผลลัพธ์ค่ะและแน่นอนว่าตอนที่คุณไม่มีเงินคุณก็ไม่มีความสุขใช่ไหมแปลว่าถ้าหากคุณไม่เคยมีความสุขเลยคุณกำลังสั่งจักรวาลว่ายังไงคะคุณนั้นไม่มีความสุขคือความรู้สึกที่ไม่มีความสุขมันคือคำสั่งของ จักรวาล คุณสั่งจักรวาลออกไปแล้วค่ะว่าคุณต้องการความรู้สึกนี้ที่มากขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณนั้นสร้างความรู้สึกของการมีความสุขคุณก็กำลังสั่งจักรวาลว่าคุณต้องการความรู้สึกแบบนี้ที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นความรู้สึกคือผลลัพธ์ค่ะตอนนี้คุณมีความสุขความรู้สึกของการมีความสุขตรงนี้จะทำให้คุณนั้น สร้างและดึงดูดความสุขที่มากขึ้นนั่นหมายความว่าคุณกำลังดึงดูดเงินที่มากขึ้นเพราะตอนที่คุณมีเงินคุณมีความสุขและถ้าตอนที่คุณไม่มีเงินคุณก็ รู้สึกทุกข์จริงปะเพราะฉะนั้นความรู้สึกคือผลลัพธ์โอเคไหมมันคือผลลัพธ์ที่บอกกับจักรวาลว่าคุณได้รับอะไรบางอย่างในทุกๆวันค่ะและความรู้สึกนี้มันจะทำให้คุณนั้นดึงดูดความรู้สึกแบบเนี้ยเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้าตอนนี้คุณแม่งทุกข์ทั้งวันน่ะทุกข์ทุกข์ทุกข์ไม่มีความสุข จักรวาลก็จะขานรับความรู้สึกนี้และส่งความทุกข์ที่มากขึ้นค่ะทุกครั้งที่คุณทำงานหนักคุณกำลังมาผิดทางแล้วให้คุณเช็คที่ความรู้สึกของคุณแต่ถ้าวันนี้คุณทำงานหนัก กับงานที่คุณรักคุณจะมีความสุขค่ะและคุณจะไปต่อได้เสมอแต่ถ้าคุณทำงานหนัก แบบที่ไม่มีความสุขคุณมาผิดทางเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกว่าคุณมาถูกทางหรือมาผิดทางก็คือความรู้สึกที่คุณมีในตอนนี้ ถ้าหากคุณต้องการปลุกพลังความรวยข้อที่2จงคิดดีกับตัวเองให้ได้ในทุกทุกวันต้องบอกว่ามนุษย์เรานะคะอยู่กับความคิดของเรา24ชั่วโมงเราอยู่กับเสียงในหัวของเราตลอดเวลาทุกขณะจิตที่คุณหายใจอยู่ คุณจะได้ยินเสียงความคิดของคุณ24ชั่วโมง นั่นหมายความว่า ถ้าหากคุณมีความคิดลบๆกับตัวของคุณเอง พลังชีวิตของคุณก็จะเป็นพลังด้านลบ และเมื่อคุณปล่อยพลังงานด้านลบพลังงานเหล่านี้ก็จะไปดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาในชีวิตของคุณครูเคยบอกคำหนึ่งไว้ว่าความคิดคือต้นตอของทุกสาเหตุในชีวิตของคุณถ้าคุณมีความคิดด้านลบเยอะๆแปลว่าพลังชีวิตของคุณก็จะลบ และครูถามว่าคนที่มักจะมีความคิดด้านลบเขาจะพูดภาษาบวกๆได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะมนุษย์มักจะพูดในสิ่งที่เขาคิดเสมอเหมือนที่ครูเอวาพูดไงคะ ใครก็ตามที่นินทาคุณ อย่าไปโกรธเขา ใครก็ตามที่พูดจาไม่ดีกับคุณ อย่าไปโกรธเขาคำพูดที่เขาพูดทั้งหมดมันสะท้อนความคิดของเขาเองจงอย่าคิดจะไปปรึกษาเรื่องชีวิตของคุณกับคนล้มเหลวค่ะอย่าไปปรึกษามั่วซั่วค่ะเพราะคุณกำลังได้รับอิทธิพลตามความคิดของใครบางคนแม้กระทั่งใครบางคนนะคะที่ชอบเอาเรื่องของตัวเองเอาชีวิตของตัวเองไปปรึกษากับคนโน้นคนนี้คนนั้นคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคนคนหนึ่งวันวันแม่งดูอะไรบ้างคนส่วนใหญ่วันวันดูแต่ข่าวฟังแต่เพลงอกหัก ดูแต่สิ่งที่มันเป็นลบๆแปลว่าคลังความคิดหรือเรื่องราวในหัวของเขาจะคิดลบเมื่อคุณเอาเรื่องของคุณไปปรึกษากับคนเหล่านั้น คุณจะได้พลังลบกลับมา ให้คุณสังเกตตัวเองสิคะ เวลาที่คุณจะทำออนไลน์อย่างเงี้ยอยากทำออนไลน์อยากสร้างชีวิต ไปปรึกษากับคนที่ไม่สำเร็จในโลกออนไลน์เขาก็จะตัดสินคุณว่า มึงทำไม่ได้หรอก อย่าไปทำเลยคนทำเยอะแล้ว มึงทำไม่ทันหรอก เพราะแต่ละวันน่ะ แม่งดูอะไรก็ไม่รู้ แต่คุณแม่งไม่รู้จะปรึกษาใคร เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องคุยกับตัวเองยังไง คุณจึงเอาเรื่องของตัวเองไปปรึกษากับคนอื่น ซึ่งคุณไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยว่า ทุกคำพูดของมนุษย์ทุกคนมาจากสิ่งที่เขาคิดค่ะ อย่าเที่ยวจะไปปรึกษาชีวิตของคุณกับคนอื่น เพราะคุณจะไม่มีทางได้คำตอบที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของคุณ เขาจึงมีโค้ช เขาจึงมี mentor ค่ะ เพราะ คนที่เป็นโค้ช คนที่เป็น mentor คนที่เป็นครู คนที่เขาเรียนรู้ คนที่เขาพัฒนาตัวเอง เขาจะสามารถให้คำตอบที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของคุณได้ ความคิดของใครก็คือความคิดของคนนั้น สิ่งสำคัญคือความคิดของคุณ คุณจะปลุกพลังความรวยในตัวคุณไม่ได้ ถ้าหากคุณแม่งคิดลบกับตัวเองค่ะ คุณจะไม่มีทางปลุกพลังความรวย คุณไม่มีทางเสกสร้างเนรมิตชีวิต คุณไม่มีทางที่จะพูดคำว่าฉันรวย ฉันรวย ฉันรวยด้วยความรู้สึกที่รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ครูถามว่ามีใครที่พูดคำว่ารวย แล้วรู้สึกว่าตัวเองรวยจริงๆบ้าง รวยฉันรวย คนที่พูดอย่างเงี้ยมีใครไหมคะที่รู้สึกแบบที่ตัวเองพูดจริงๆอะ เพราะมันไม่ได้รู้สึก เพราะคลังข้อมูลในหัวมันไม่มีไง แต่มันคิดว่าอ่ะกูพูดอย่างนี้ไปก่อนเผื่อมันจะดีขึ้น แต่จริงๆแล้วคุณต้องเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดของคุณ ถามว่าวันนี้เราทุกคนนะคะ เราอยู่กับเสียงในหัวด้วยภาษาแบบไหน คำพูดไหนที่เราพูดกับตัวเองบ่อยที่สุด เรามีบทความเสียงในหัวเรามีความคิดแบบไหนกับตัวของเราตลอดเวลา จากที่ครูเอวา coaching มานะคะ ตลอดที่มันเข้มข้นมากๆคือ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนส่วนใหญ่อะที่ไม่สำเร็จมันไม่ใช่เพราะเขาทำงานไม่หนักนะ หรือมันไม่ใช่เพราะเหตุผลแบบไลฟ์สดไม่เป็นทำไม่ได้ แต่คนส่วนใหญ่แม่งติดที่ความคิดอะ บางคนนะคะครูพูดแม่งเป็น10รอบทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าตัวเองติดที่วิธีทำค่ะ แต่จริงๆแล้ว คุณแม่งติดที่วิธีคิด คุณมักจะคิด กับตัวเองว่า กูทำไม่ได้ วนอยู่แบบนั้น กูไม่เก่ง วนอยู่แบบนั้น ฉันคงไม่ใช่คนสำเร็จ วนอยู่แบบนั้น คุณมีคำพูด คุณมีเสียงในหัวที่มัน rerun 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 ฉันไม่เก่ง ฉันไม่เก่ง อยู่วนอยู่แบบนั้น สอนวิธีการเป็น10รอบ ก็วนกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณอยู่กับตัวคุณตลอดเวลา และคุณอยู่กับตัวคุณในความคิดแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้นตอสำคัญมากๆในการที่คุณจะปลุกพลังความรวยในตัวคุณ ก็คือการเปลี่ยนที่ความคิดหรือเสียงในหัวของคุณใหม่ เพราะเสียงในหัวคุณแม่งมันต้านตัวคุณต่อความสำเร็จ เพราะคุณมีความคิดที่ไม่สอดคล้องกับการมีชีวิตใหม่ คุณยังเถียงตัวเองตลอดเวลา คุณยังคุยกับตัวเองไม่จบ และไอ้ความคิดพวกนี้มันมาจากไหน หลายคนอาจจะอยากรู้ ครูขาแล้วหนูมีความคิดแบบเนี้ย ได้ยังไง ทั้งๆที่คุณแม่งไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน บางคนเนี่ย ไม่เคยที่จะให้โอกาสตัวเองได้ทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำ บางคนแม่งไม่เคยไลฟ์สด แต่ บอกกับตัวเองว่ากูทำไม่ได้ ตัดสัญญาณความรวยซะงั้น จริงๆแล้วมนุษย์รวยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วยุคนี้คือยุคดิจิตอล คุณสามารถสร้างตัวได้แบบง่ายๆเลย แค่คุณเอาหน้าคุณออกกล้อง แต่มันดูจะยากมาก เพราะคุณมีเสียงในหัวว่ากูทำไม่ได้ กูไม่สวย กูไม่เก่ง แล้วเสียงมันดังพอที่จะหยุดคุณ